สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถไถ L4708 มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 425,000 บาทครับมีผานหน้ากับผานหลังยังต่อรองได้นะครับ 425,000 บาท ยางหน้าก็พอได้ครับยางหลังสวยดีครับตัวนี้ครับกระทะไม่มีรอยร้าวรอยแตกครับเครื่องเขาเดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้ครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับนะ นี่ครับสะดือก็มีรอยปั่นนิดหน่อยครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ 0813655997 ครับร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า250 คันครับเนี่ยนี่คือสาขาที่ 1 ตั้งอยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับนะ นะครับ ลองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินครับตัวนี้ราคา 425,000 บาทมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะครับนะสภาพสวยๆเลย ทางร้านจะเช็คฟืนไฟให้ก่อนออกครับเช็คสภาพอีกทีนะครับ ระบบไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวติดหมดนะครับนะเดินหน้ามาครับ นิ่งดีไม่มีหอนครับนิ่มๆเลยครับ L4708 พิมพ์นิยมคันนี้ครับโอเคทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ